รีวิวแบบชัดๆ ประกอบการตัดสินใจแวนไดเมนชั่น
最後の一撃だ。平和を乱させはしない。
นี่คือเอฟเฟกต์แถม
Wow. はあ。
และนี่คือเอฟเฟกต์ในเกม
陰性団成績派生国は知らされていない。いや、何か悩みがあるのか？健康？
ว้าว
誰もいない。よし、やるか。
ใครจะจัดเติมปองร้านนี้นะ คุ้ม
ร้านโปรดพี่ฟูจี้พ่อมด Clever Pay
เฮ้เฮ้
บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงมากกว่า 300,000 คนไปแล้วเธอ ดีๆ สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงไปเลย เนี่ย ใส่โค้ด FOOJY
ฟูจี้
ได้ส่วนลดคุ้มเวอร์ เธอโปรโมชั่นอื่นๆ เขาก็จัดเต็มปะพร้อมกันให้คุ้ม
เป๋
เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
เคลเวอร์เป
Clever Pay
Clever Pay
เท่านั้นจ้า ขอบคุณที่ดูจนจบครับ